มาดูรถรุ่นเล็กกันครับ รุ่นนี้เข้าร่องอ้อยเข้าร่องมันนะครับผมเป็นรุ่นอเนกประสงค์นะครับ หรือลูกค้าอยากเอาไป ไถไร่ไถนาแทนรถไถนาเดินตามนะครับผมก็สามารถมาดูรายละเอียดเอกสาร หรือราคาที่ร้านได้นะครับผมมีแต่คันสภาพสวยๆนะครับ เริ่มต้นคันนี้เลยคันนี้ ยี่สิบเอ็ด แรงครับผม ยี่สิบเอ็ด แรงสภาพเขาก็จะดีๆหน่อยนะครับผมใช้งานไม่เยอะคันนี้ใช้งาน สี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับผมสภาพยังใหม่อยู่นะครับผม จอดตากฝนนะครับช่วงนี้ <laughs> ครับผมคันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด แรงครับผม เป็นตัวรถดันหน้าแล้วก็จะมีผานหลังหนึ่งตัวนะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าชั่วโมงครับผมคันนี้ มีแต่คันสภาพสวยๆใช้งานน้อยนะครับผม ราคาก็อยู่ประมาณแสนปลายสองแสนขึ้นนะครับผมแล้วแต่รุ่นนะครับผมหรือสามแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยครับผม อุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลังครับผม คันนี้ยี่สิบสี่แรงครับผมยี่สิบสี่แรงครับผม ยี่สิบสี่แรงคันนี้ก็สี่ร้อยกว่าชั่วโมงครับผม มาได้ครับมาได้ รถมีแต่สภาพสวยๆใช้งานน้อยคันนี้ยี่สิบเจ็ดแรงนะครับผม ลูกค้าหารุ่นไหนเอาไว้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ คันนี้สามร้อยกว่าชั่วโมงน่าจะสามร้อย กว่าครับผมคันนี้ ร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยกว่าชั่วโมงมีเยอะครับผม คันนี้ยี่สิบเจ็ดแรงครับ ด้านหน้าแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับคันนี้ สียังเหลือเยอะครับ สามร้อยกว่าชั่วโมงครับคันนี้สามร้อยกว่าครับผม น่าจะไม่ได้ดันนะครับผม ชุดคมใบมีดเหลือเยอะเหมือนใหม่เลย ส่วนมากจะเหลือเยอะทุกคันนะครับเพราะใช้งานน้อย คันนี้ยี่สิบสี่แรงนะครับอันนี้ก็โอ้โหเหมือนใหม่มากสภาพเหมือนใหม่มากครับผม มือสองนะครับอยู่ตรงนี้ สภาพเหมือนใหม่มาก กี่ชั่วโมงกันโอ้โห ร้อยเก้าสิบกว่าชั่วโมงครับผม สภาพสวยๆนะครับผมชุดด้านหลัง ไม่เยิ้มนะครับผมสภาพเขาจะปกตินะครับผม อ่ามาดูรถตัวเปล่านะครับคันนี้ตัวเปล่าจะเป็นรุ่นยี่สิบเอ็ดแรงนะครับผมตัวเปล่า ตัวเปล่าก็จะมีตัวนี้จะมีเหล็กถ่วงมาให้ด้วยนะครับผม ครับตัวเปล่ายี่สิบเอ็ดแรง คันนี้ก็ร้อยหกสิบกว่าชั่วโมงครับผมใช้งานไม่เยอะครับ มา นี่ครับผมรถตัวเล็ก อ่า เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้อยู่ อยากซื้อสดซื้อผ่อนก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ เซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ